อดีตสสพรรคเพื่อไทยออกมาตอบโต้กรณีที่กกตเตรียมปรับเงินจำนวน สามพัน ล้านบาทครับกับกลุ่มบุคคลที่ทำให้กกตทำให้มีการเลือกตั้งเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์เป็นโมฆะโดยบอกว่าหากจะปรับเงินคนกลุ่มนั้นก็ต้องปรับกกตด้วยครับ นายสมชัยศรีสุทธิยากรกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตได้เปิดเผยว่าขณะนี้กำลังเร่งพิจารณารวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานต่างๆเพื่อเรียกค่าเสียหายจากบุคคลที่ทำให้การเลือกตั้งสสเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นโมฆะรวมจำนวนกว่า สามพัน ล้านบาทเนื่องจากว่าที่ผ่านมากกตมีจุดยืนว่าเป้าหมายสำคัญของการทำงานก็คือจะต้องจัดการเลือกตั้งให้เกิดความคุ้มค่าเกิดความสำเร็จงบประมาณต้องไปต้องไม่สูญเปล่านะครับไม่มีการบาดเจ็บล้มตายหรือเกิดความขัดแย้งจนทำให้บ้านเมืองวุ่นวาย เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าหมายถึงรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรใช่หรือไม่นายสมชัยบอกว่ายังไม่ได้หมายถึงใครขอให้รอการแถลงข่าวจากกกต ขณะที่นายวรชัยเหมะอดีตสสสมุทรปราการพรรคเพื่อไทยออกมาให้ความเห็นเรื่องนี้ว่าเรื่องนี้เป็นเพราะว่ากลุ่มกปปสที่นำโดยพระสุเทพหรือนายสุเทพเทือกสุบรรณกับพวกเป็นคนล้มเลือกตั้งแต่คิดว่านายสมชัยอาจจะมีนัยยะแอบแฝงพูดอย่างทำอย่างแล้วก็คิดว่าหากจะปรับเงินผู้ที่ขัดขวางการเลือกตั้งกกตก็ต้องมีส่วนจ่ายค่าเสียหายนั้นด้วยในฐานะที่รับเงินหลวงไปแล้วแต่กลับไร้ความสามารถควบคุมการเลือกตั้งให้สงบเรียบร้อยไม่ได้ครับ